ลูกขา
ค่ะ
มีคอมเมนต์บอกว่าลูกคงไม่ยอมรับในตัวป๊า เพราะว่าป๊าไปออกความคิดเห็นเรื่องคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ไว้ หนูอึดอัดไปไหมอ่ะป๊าดุหนู
ไม่อึดอัดค่ะ
ใช่ไหมแล้วป๊าดุหนูเกินไปไหม
มีบ้างนิดเดียวแต่ก็ไม่กลับมาคิดอะไร
อืม ตอนแรกอาจจะโกรธหน่อยไหม
นิดเดียวก็ต้องมีโกรธบ้าง
อืม อ่ะแล้วพอเราได้สติแล้ว คำของป๊าสอนอ่ะหนูคิดยังไง
ก็เอากลับไปคิดทบทวนว่าเราผิดอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ป้าขอคุยเรื่องพระมหากษัตริย์หน่อย สถาบันของเรา
ได้
หนูอะไม่เคยเห็นพระองค์ท่านไม่เคยเห็นพระองค์ท่านทรงงานด้วยถูกต้องไหม
ไม่เคยเห็น ค่ะ
ก็ได้แต่ว่าป๊าบอกมา ทีเนี้ยณยุคนี้เนี่ยมีคนไปหมิ่นพระองค์ท่านหรือให้ร้ายวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่
หมายถึงว่าพูดไม่เพราะเหรอคะ
ไม่โอเคกับ ใช่กับพระองค์ท่านหนูคิดยังไง อืม
หนูคิดว่าเราไม่ควรไป ว่าเขา
เพราะอะไร
เพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีถ้าเราไม่ชอบหรือเราจะไปแบบว่าเขาก็เก็บไว้เองคือเหมือนหนูเคยได้ยินว่าเขาโดนจับด้วยหรือเปล่าคนที่เขาแบบพูดแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาก็จะโดนจับด้วยเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะไรอ่ะเขาไม่ค่อยพอใจเพราะว่า
หนูก็เลยอยากรู้ว่าเอ้าเราจะไปพูดแล้วเราจะ ใส่ตัวเองทำไมคะ
คือเราจะไปพูดไม่ดีกับเขาทำไมใช่ไหม
ใช่ แล้วมันก็เข้าตัวเราเองด้วยค่ะ ก็งงค่ะ
โอ้เนอะ พูดทำไมถ้าไม่พูดก็ไม่โดนหรอ
ไม่พูดก็ไม่โดนก็เราก็เฉยๆของเราอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่เขาอาจคิดว่าเขากำลังจะต่อสู้เพื่อ อะไรบางอย่าง
เพื่อวัยรุ่นของวัยรุ่นหรือเปล่าต่อสู้เพื่อวัยรุ่น
เออเออเออ อืม
ที่เหมือนเขา
อ่า
อ่าไม่ค่อยสมควรที่จะทำแล้วหนูอะคิดว่าในมุมมองเขาก็แบบว่าเอ้าเรามา ต่อสู้เพื่อคนนั้นแล้วทำไมต้องโดนจับด้วยเขาน่าจะคิดมุมมองนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะตัวเขาอะค่ะน่าจะคิดว่าแบบ เราดีเราทำเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
มันไปกลับกันเหมือนเขาก็คิดถูกแล้วก็คิดผิดในเวลาเดียวกันวัยรุ่นอะเขาอาจจะคิดว่าแบบ เอ้ยทำไมเราไม่มีสิทธิเสรีภาพเลยเพราะว่าเขาอะอยู่ระดับสูงกว่าเราแล้วแบบ
อืม
เขาก็อยากได้สิทธิเสรีภาพเหมือนเท่าเทียมกัน
อืม
เท่าเทียมกันอะไรอย่างนี้
เออเออเออ
แต่ว่าพระมหากษัตริย์อะค่ะเป็นคนที่ ดูแลปกป้องอันนั้นก็คือต้องใหญ่กว่าเราอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นแค่ประชาชนธรรมดา
อืมอืม
อย่างเงี้ยหนูก็เป็นประชาชนธรรมดาไม่ได้แบบเกิดมาแล้วอยู่ในวังอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ใช่
อืมอืมอืม
พระมหากษัตริย์อะท่านเป็นคนที่ดีก็คือเพราะว่าช่วยทำอะไรหลายๆอย่างเขาอะช่วยเราแต่เราอะ วัยรุ่นอยู่เนี้ยเราไม่เคยเห็นเขาอะทำไง
อืม
วัยรุ่นเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ทำอะไรเลยแบบพระมหากษัตริย์ไม่ทำอะไรเลยอะ
มีแต่อำนาจ
ใช่มีแต่อำนาจอะ
อืม
หนูก็เลยคิดว่า เขาอะน่าจะยังไม่ได้หาข้อมูลให้เพียงพอ
อือหือ
ค่ะ ไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้ก็คืออารมณ์ว่าเขากำลังต่อสู้ กับ
ใช่เพื่อ
เขารู้สึกว่าต่อสู้กับอำนาจ แต่เขาไม่ได้หาข้อมูลเพียงพอว่าพระมหากษัตริย์ทำอะไรเพื่อพวกเราบ้าง
ใช่ ใช่
<laughs> อืมลูกสาวไม่ได้เตรียมโอ้ยโอเคแล้วพ่อไม่กดดันใช่ไหมอ่ะลูกยอมรับในตัวป้าไหม
อะไร บางทีก็กดดันบ้างเพราะว่าหนูเล่นมือถือเยอะเกินไปก็มีบ้างแหละ
อืม <laughs> โดนโดน
ก็มีบ้างแหละค่ะ
ภูมิใจในตัวหนูมากๆค่ะหนูเก่งมากลูก อืม